ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาดูไฟจาก บ้านสระจันทร์นะครับ มาทางเส้นพะไลนะครับเนี่ยผ่านพะไล ไฟสว่างตลอดนะครับเผื่อใครจะผ่านมาทางนี้ ครับเข้ามาก็ ไฟสว่างสุขใส นะครับมองมาตลอดทางเลยครับ สว่างชัดเจนนะครับ ผ่านได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านมาทางบ้าน วัดพะไลนะครับข้างหน้าขวามือ ก็ทางโค้งทางอะไรก็สว่างสวยมองเห็นชัดเจนดีครับ ไฟก็ชัดเจนครับก็ใช้ได้ ข้างหน้าก็ทางบ้านท่ากระทุ่มนะครับ ท่ากระทุ่มก็ ชัดเจนทาง เกือบทุกหลอดเลยครับ ชัดเจนครับก็สว่างดี ถ้าตัดตัวกิ่งไม้มันละมาสักหน่อยก็จะดีครับ ข้างบนนะครับกิ่งไม้มันละมากลางถนน นู่นข้างบน ให้มองเห็น ครับ เดี๋ยว อันนี้บ้านท่ากระทุ่มนะครับเนี่ย ก็ไฟก็สว่างสดใสครับ ครับตอนนี้ก็ผ่าน บ้านท่ากระทุ่มนะครับ ก็จะเข้าตรงนี้ครับตรงนี้เริ่มมืดนะครับตรงบ้านใหม่หนองบัว ใหม่หนองบัวก็มีไฟอยู่ห่างๆครับ ครับนู่น ห่างๆเห็นต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ครับก็ชัดเจนตั้งแต่บ้านสระจันทร์ พะไล ท่ากระทุ่มนะครับพอเข้าใหม่หนองบัวก็มี ห่างๆนะครับก็พอแต่ก็พอมองเห็นไล่ๆนะครับ โอเคครับมารีวิว ฟืนไฟ ฟ้านะครับบนถนนวันนี้วัน อาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 66 ครับเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มกับ 22 นาฬิกานะครับ ครับ สำหรับวันนี้ครับโชคดีมีตังค์ใช้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Good night.